สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้มาดูหัว Apple Pencil แบบหัวแหลมกันค่ะ นี่ค่ะ จะเป็นหัวแบบนี้นะคะ หัวแบบนี้ราคาไม่แพงค่ะ ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ บาทเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวปอจะใส่พิกัดร้านเอาไว้ให้ที่รายละเอียดใต้คลิปค่ะ ทีนี้มาดูใกล้ๆนะคะ นี่ค่ะ ตรงส่วนของปลายปากกาจะเป็นโลหะแบบนี้นะคะ เวลาเขียนเนี่ยก็จะให้ความรู้สึกเหมือนใช้ปากกาจริงๆเขียนค่ะ หัวอันนี้ใช้ได้ทั้งกับ Apple Pencil หนึ่ง แล้วก็ Apple Pencil สอง เลยนะคะ เดี๋ยวปอจะลองเปลี่ยนหัวให้ดูค่ะ เริ่มจาก Apple Pencil หนึ่ง ก่อนนะคะ นี่ค่ะ เปลี่ยนแล้วจะเป็นลักษณะนี้นะคะ ปอยว่าให้ความรู้สึกเหมือนหัวของดินสอกดค่ะ ไม่ก็หัวของปากกาเจลนะคะ นี่ค่ะ ปากกาเจลแบบนี้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวปอยจะทดลองเขียนกับ iPad ดูค่ะ สำหรับ Apple Pencil หนึ่ง อันนี้เดี๋ยวปอยจะเขียนกับ iPad Air สาม นะคะ นี่ค่ะ ความรู้สึกในการเขียนก็ดีเลยนะคะ เหมือนใช้ปากกาจริงๆค่ะ ทีนี้ต่อมาปอยจะลองเปลี่ยนกับ Apple Pencil สอง ด้วยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็น Apple Pencil สอง นะคะ ทีนี้มาทดลองเขียนดูค่ะ ปอยจะทดลองเขียนด้วย iPad Air ห้า นะคะ สำหรับหัวปากกาอันนี้ใช้งานกับ Apple Pencil สอง ก็ใช้ได้ดีเลยค่ะ ความรู้สึกเหมือนใช้ปากกาในการจดนะคะ ปอยก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ